Good morning, ladies and gentlemen. My name is Napasorn Panya Stasopon. You can call me Minnie. I am in grade two slash two at Chiang Saen Academy. Today, I'm going to tell you a story. 各位评委，大家好，我叫李明慧，代表 Academy 学校参加今天的比赛。เรียนคณะกรรมการทุกๆท่าน ตัวหนูชื่อเด็กหญิงณัฐสร ปัญญารัชตะโสพล เป็นนักเรียนชั้นป สาม Academy เชียงแสน ติดน้ำโขง สุดประเทศ เขตชายแดน เป็นตัวแทนเล่านิทานคุณธรรม ท่านคณะกรรมการท่านผู้ชมที่เคารพสิบนิ้วหนู น้อมนบเคารพท่าน กล่องสุดถนอม นี่คือชื่อนิทานหวังให้ท่านเบิกบานสำราญใจณัฐสรชื่อหนูชูศักดิ์ศรีเชียงแสนอะคาเดมี่ที่อบรมบ่มนิสัย ให้ความรู้คู่คุณธรรมประจำใจ ก้าวต่อไปก้าวไกลสู่สังคม ณภูเขาโป้งเหน่งที่แสนแห้งแล้งและกันดารยังมีบ้านน้อยอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของกระต่ายสองพี่น้องคือ พี่กระต่ายใหญ่และน้องกระต่ายเล็ก อยู่มาวันหนึ่ง มีรถกระบะสีแดงแล่นผ่านหน้าบ้านของกระต่ายสองพี่น้อง บึ้น บึ้น ทันใดนั้นมีกล่องใบหนึ่งหล่นตุบลงมาจากท้ายรถกระบะคันนั้น เอ๊ะ นั่นกล่องอะไรน่ะดูสวยแปลกตาดีจัง พี่จ๋าพี่จ๋าพวกเรามาเปิดข้างในกันกล่องกันดีไหมจ๊ะ ไม่ดีมั้งพี่ว่าเราควรนำกล่องไปคืนเจ้าของมากกว่าตอนนี้แล้วถ้าเจ้าของเขารู้ว่ากล่องเขาหล่นหายคงกันมันวุ่นวายหาอยู่แน่ๆ งั้นนางขอเรียกชื่อเจ้ากล่องนี้ว่ากล่องสุดถนอมนะคะ เพราะมันน่ารักดี และในตอนเช้าของวันนั้นเอง กระต่ายสองพี่น้องได้ออกเดินทางด้วยรถยนต์ของตนเอง เพื่อไปตามหาเจ้าของกล่อง บึ้น บึ้น ระหว่างที่ขึ้นเนินเขาก็ได้พบกับวัวลาย มอ มอ วัวลายกำลังกลับมาจากหลวงพระบาท กระต่ายใหญ่จึงเอ่ยถามวัวลายว่า พี่วัวลายครับ เห็นรถกระบะสีแดงแล่นผ่านทางนี้บ้างไหมครับ มันแล้วมันแล้วมันแม่นฉันไปทางนั้น ไม่ทันโดนดอกเท้าฟ้าฟ้าไปเสียทันอยู่ อยู่พูนอยู่พูนไปพูนละ กระต่ายทั้งสองได้ขอบคุณวัวลายแล้วรีบเดินทางต่อไป ขณะนั้นเองฝนก็ตกลงมาซาซารถยนต์ที่ขับอยู่เกิดเสียหลักเอ๊ะตุ่ม ล้อรถติดหล่มไปต่อไม่ได้ ขณะนั้นเอง พี่ม้านักปีนเขาชาวอังกฤษแบกฟืนเดินผ่านมา What can I do for you? พี่ม้าให้ความช่วยเหลือโดยการนำฟืนมาวางต่อกันจากใต้ล้อรถ และทั้งหมดก็ช่วยกันเข็นล้อรถขึ้นจากหล่ม อ้าวหนึ่งสองสามฮึบ เย่เย่เย่ดีจังจำสำเร็จแล้วขอบคุณพี่ม้ามากนะจ๊ะ Welcome baby พี่ม้าครับ พี่ม้าสุดหล่อเห็นรถกระบะสีแดงแล่นผ่านทางนี้บ้างไหมครับ I saw a red rat was stepping along the road to the river. Oh, I have to go now. Bye. <laughs> ทั้งสองคนได้เดินทางต่อไปได้อีกไม่นาน บึ้นบึ้นตึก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 บึ้น จู่ๆรถก็เสียขับต่อไปไม่ได้ขณะนั้น <laughs> กระต่ายสองพี่น้องจึงตัดสินใจทิ้งรถไว้ข้างทางแล้วเดินเท้าต่อไป พี่จ๋าพี่จ๋าน้องเดินต่อไปไม่ไหวแล้ว น้องทั้งหิวทั้งเหนื่อยน้องเดินต่อไปไม่ไหวแล้วฮือโถน้องจ๋าถึงแม้ว่าเราจะหิวเราจะเหนื่อย แต่เราก็ยังพอทนไหวอยู่นี่นะ ที่สำคัญเราควรทำความดีและมีน้ำใจต่อผู้อื่นนะจ๊ะน้อง กระต่ายสองพี่น้องได้ออกเดินทางต่อไปได้อีกไม่นาน จู่ๆกระต่ายใหญ่เพราะท่าเสียหลักอ้อตุก กล่องสุดถนอมตกลงไปในแม่น้ำกระต่ายทั้งสองตกใจมากจึงส่งเสียงร้องตะโกนเสียงดัง ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะกล่องตกน้ำช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยเก็บกล่องให้เราที ขณะนั้นเองแม่ห่านฟ้านักแสดงกายกรรมจากเมืองจีนกำลังว่ายกำลังว่ายน้ำกับลูกๆอยู่แถวนั้นพอดี你是我的小呀小苹果，怎么爱你都不嫌多，红红的笑来吻我，我的心窝点亮我生命的花，花花花花花。แม่ห่านฟ้าให้ความช่วยเหลือ โดยการว่ายน้ำและดันกล่องสุดถนอมที่ไหลไปตามกระแสน้ำขึ้นมาให้กระต่ายสองพี่น้อง ขอบคุณแม่ห่านฟ้าแสนสวย ขอบคุณแม่ห่านฟ้ามากๆเลยนะครับ ว่าแต่แม่ห่านฟ้าเห็น รถบรรทุก เห็นรถกระบะกล่อง เห็นรถกระบะแล่นผ่านมาทางนี้บ้างไหมครับ ฉันเห็นรถกระบะสีแดงเลี้ยวซ้ายตรงทางแยกข้างหน้า我看见红色的车向左拐กระต่ายสองพี่น้องได้ออกเดินทางไปตามที่แม่ห่านฟ้าบอก และในที่สุดก็เจอบ้านหลังหนึ่งที่มีรถกระบะสีแดงจอดอยู่ ทั้งสองคนเห็นอย่างนั้น ก็เลยมุ่งหน้าไปที่บ้านหลังนั้น เพื่อจะนำกล่อง ไปให้เจ้าของกล่องได้อย่างปลอดภัย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเป็นคนดีมีน้ำใจ ซื่อสัตย์เสียสละอดทน และมุ่งมั่น เป็นคุณธรรมที่เสริมสร้างนิสัยของเรา ให้เป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน มีจิตสาธารณะ ซึ่งเราทุกคนควรทำความดี และมีน้ำใจต่อผู้อื่น หนูขอจบนิทานไม้สอนใจเอค่ะคุณและสวัสดีค่ะ